Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ โคโรราครอส จี อาร์ Sport อาราบัสชิลคัพกาแฟดริปพร้อมดื่ม Essence Expert Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ผสมสารปรับผ้านุ่ม
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมยังอยู่กับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ตอนนี้เราย้ายมาเล่นเกมกันที่สวนหลังบ้านของผมนะครับ เกมนี้สมองต้องเล่นแล้วก็ร่างกายต้องว่องไวด้วย เพราะฉะนั้นนะครับเกมนี้มันเลยสนับสนุนโดย กาแฟอาราบัสชิลครับ กาแฟดริปพร้อมดื่มในเกมตบติดตบ อากาศเย็นๆที่สวนแบบนี้พวกคุณจะมาง่วงเคลิ้มๆไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ผมจะให้จัสตินนำเครื่องดื่มมาให้พวกคุณได้ดื่มกันดีกว่าครับจัสตินเข้ามาครับ เชิญดื่มกันได้สบายเลยนะฮะอันนี้เอามาให้ผม ขอบคุณมากครับ เรียกได้ว่าในตู้เย็นของผมนั้นเต็มไปด้วยอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่ม เพราะว่าทานง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องไปกินไกลถึงคาเฟ่ก็เหมือนมีบาริสต้ามาชงให้ถึงที่เลยนะครับ ซึ่งก็ใช้เมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบราซิล ค่อยๆรินน้ำร้อนลงบนกาแฟคั่วบดช้าๆทำให้รสชาติกลมกล่อมสุดๆ คุณนิชาครับ ในฐานะที่คุณเป็นบาริสต้านี่เป็นยังไงบ้างรสชาติเหมือนที่ร้านเลยไหม
หืมหอมมากๆเลยค่ะ รสชาติเหมือนได้ทานกาแฟดริปที่ร้านเลยค่ะ กลิ่นหอมสุดๆไปเลยค่ะ
คือที่มันหอมแบบนี้เพราะว่าตอนดริปมันเหมือนดริปมาใหม่ๆถูกไหม
ใช่ค่ะ ต้องซื้อติดบ้านไปบ้างแล้วค่ะ
วันหนึ่งกินกาแฟกี่แก้วคะน่ะ
วันหนึ่งถ้าดริปเองก็ประมาณห้าหกแก้วค่ะ
โอ้
กินข้าวบ้างไหมครับเนี่ย
นอนหลับได้ไงเนี่ย
ไม่กินค่ะ
ชอบกินกาแฟเนาะ
กินแต่อาราบัตค่ะ
อย่าลืมซื้อไปติดบ้านนะครับ เดี๋ยวนี้เขามีให้เลือกถึง สี่ รสชาติด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่ลาเต้มอคค่าและคาราเมลมากิอาโต้นะครับ
อุ้ย
สดชื่นกันยัง
สดชื่นมาก
สดชื่นถ้าอย่างนั้นเราลุยกันต่อนะครับ เอาล่ะเกมเกมนี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หมวดวัตถุไวไฟ
ไอ้ที่ไปเชื่อมเน็ตปะ
ไม่ใช่
วัตถุไวไฟมีอะไรบ้าง เริ่ม แอลกอฮอล์ลิซึม
รีบรีบอย่ารีบ
น้ำมัน กัญชา
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
แล้วลุกยากด้วย
ไม้ขีดไฟ กับดอกทานตะวันดอกทานตะวัน
เพลงนั้นเพลง อันนั้นเพลง
ผมช่วยด้วยผมจมผมจมลูกพลาสติก
ต่อไปนะครับตะกี้ไม้ขีดไฟกับดอกทานตะวันเป็นเพลงนะไม่ได้นะครับผมไนโตรเจนเหลว
มันคืออะไรอ่ะ
มันทำให้เย็นไม่ใช่เหรอมันทำให้เย็นไม่ใช่เหรอ
มันเป็น มันให้เย็นนะทำให้แข็งอ่ะมันทำให้ไอติมแข็งอ่ะ
มันทำให้เย็นไม่ใช่เหรอ ใช่
ไนโตรเจนเหลวนะครับไม่ได้เป็นวัตถุไวไฟ
ไป ออกไป
ไปไปออกไป
เด่นคุณครับคุณต้องเนรเทศตัวเองออกไปเพราะฉะนั้นทีมของคุณเหลือแค่สามคนและเด่นคุณออกไปก่อนเลย
ความสนุกของมึงนี้คือการเป็น safeguard ให้ยายชุดชมพู
โอเค
safeguard ไว้ เราเปลี่ยนหมวดหมู่นะครับต่อไปเป็นหมวดหมู่พันธุ์ปลา อะไรบ้างพันธุ์ปลาชนิดไหนบ้างเริ่ม โลมา
โลมาไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นปลา
ใช่เหรอ
โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเก่งมาก
ครับ
ม้าน้ำ
ปลาม้าน้ำไม่มีครับ
ม้าน้ำ
ม้าน้ำข้ามไปนะครับปลาดาว ฉลาม
ใช่แน่นอน
ใช่เหรอ
ฉลามถูกต้อง
บอมออก
อะไรนะ
ผมปลาดาวใช่ไหม
บอมบอมพยายามกดแล้วยาวกว่าเขาแต่ไปไม่ทันนุ้ยคุณนุ้ยมีสิทธิ์ไล่ฝั่งนู้นออกหนึ่งคนจะไล่ใครออกไปนั่งข้างนอกครับ
บอมแค่ช่วงยาวแต่คุณพุ่งมาแล้วคุณเลยเอาใบเฟิร์นออกเลย
ใบเฟิร์นออกไป
ใบเฟิร์นเขาคล่อง
ใบเฟิร์นคล่องใช่ไหม
ไม่กระโดดเลย
หมวดต่อไปหมวดเครื่องดื่มใส่นมอะไรบ้างที่ใส่นม
ลองดูลองดู
พร้อม เริ่ม ชาดำเย็น คอนเฟลก บิงซู
บิงซูไปไปโอ้ย
ใช่เหรอ
ใช่บิงซูมีใส่นม
ใส่นม
ใส่
ใส่นม
แต่แล้วแต่รสนะ
บิงซูเป็นขนมไม่ใช่เครื่องดื่ม
เฮ้ยแต่ต้องยอมรับนะไปดูภาพช้ากันครับบอมเขาโดดสวยมากคุณไม่ให้คะแนนอะไรเขาเลยเหรอฮะ
บิงซูเป็นขนมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้คะแนนคุณจะต้องในประเทศตัวเองจริงๆมันต่อไปนะมันมีฮอกไกโดก็ไม่ใช่นะ
ต้องนมฮอกไกโด
นม
ฮอกไกโดคือประเทศ
เป็นนมประเทศฮอกไกโดไม่ใช่เครื่องดื่มนะฮะ โรตีใส่นมข้นอันนี้
ก็ไม่ได้
เป็นขนมไม่ใช่นะฮะเต้าหวย และก็มีอันที่ถูกต้องจริงๆที่เราเตรียมไว้ให้คือลาเต้ เกี่ยวข้องกับนี่เลยบาริสต้าด้วยแล้วก็อาราบัสด้วยเพราะฉะนั้นนะครับ คุณต้องในประเทศตัวเองครับคุณบอมออกไป
บิงซู
บิงซู
หอยสู้ๆนะ
เออขอโทษนะฮะฝั่งนี้ เหลือแต่หมากระเป๋าสองตัวครับผม
ต่อกันเลยนะครับหมวดต่อไป หมอดูชื่อดังของไทย
เอาแล้ว
เอาละน็อตตาดามุดนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่มันไม่ไม่ใช่ของไทย พร้อม เริ่มเลยฮะ
ข้อแรกไม่ใช่แน่นอน
หมออ้อย
หมออ้อยไม่ใช่
หมออ้อยนี่เขาชอบ
ศัลยกรรมศัลยกรรม
ไม่ใช่
หมอปลา
หมอปลาไม่ใช่ มือปราบสัมภเวสี
หมอแลบแพนด้า
หมอแลบแพนด้ารักษาโรค
สุขภาพดูแลสุขภาพ
หมอพร้อม
หมอพร้อม
แอปพลิเคชัน
หมอกฤษคอนเฟิร์ม
เอาจริงพี่นุ้ยโคตรเก่งเลย
พี่หอยอ่ะ
โอ้ยนี่คือเชี่ยวชาญมากๆทางนี้นะคุณไล่ฝั่งนู้นออกไปหนึ่งคน
พี่หอยเชิญไปเลยฮะ
เอาแล้วพี่หอยออกไป
สู้ๆนะหนิง เออเธอต้องถอดรองเท้า
เอาละเว้ย
เออ
สู้ๆน้องเอ้ย
ต่อไปนะครับหมวดกีฬาโอลิมปิกอะไรบ้างคือกีฬาโอลิมปิก
โอ้โห
ที่อยู่ในที่อยู่ในโอลิมปิก
ที่อยู่ในโอลิมปิกจริง
ๆโอ้มันกระโดดพุ่งโคตรเร็วเลยเมื่อกี้
เตรียมตัว เริ่ม ชักกระเยอะ
เดินเลยเดินเลย ผมไม่ผมเช็คเช็คคู่เช็คให้ลูกทีมผม
ว่าว่าคล่องแคล่วว่องไว
ไอ้นี่กระโดดเกือบถึง
เรามาต่อกันเลยครับ แบตเตอรี่ มวย ตับจาก
สภาพเบรกไม่น่าได้เลย
เบสบอล
ไป
เบสบอลไม่มีนะ
มีเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่ใช่เหรอ
มีในกีฬาโอลิมปิก
เฮ้ยอีนุ้ยอีนุ้ย
เพราะฉะนั้นคุณหนิงจะได้ไล่ฝั่งนี้ออกไปหนึ่งคน
พี่นุ้ยค่ะ
พี่นุ้ยออกไป
จิตใจเนาะ
เอาแหละคุณนุ้ยออกไปแล้วนะครับสุภาพสตรีล้วนๆตอนนี้ สองต่อหนึ่งดูซิว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราเปลี่ยนหมวดหมู่ครับหมวดชื่อขนมไทยมงคล บอกใบ้ว่าทุกคำตรงนี้ขึ้นต้นด้วยทอง ทองอะไรบ้างเตรียมตัวให้ดี ถ้าเป็นขนม พุ่งเลย เริ่ม ทอง หล่อ
เฮ้ยบ้าผมอยู่
เอ้ยคุณเคยอยู่นะ
ทองเนื้อก้าว
แฮ่ละครดิ
ทองเอกหมอยาท่าฉลง โอ้ยเกือบจะไปแล้ว ทองกีบม้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทองกีบม้า ทองกีบม้า
ไม่ใช่
ทองกีบม้าชื่อของคนทำขนม ทองทัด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 
จบแล้วฮะ
ทองอะไรนะ
ใช่เหรอ
ทองอะไรวะ
ทองทัดถูกต้อง คนไทยเดี๋ยวนี้นิยมอะไรต่างประเทศเยอะมากซะจนไม่รู้ว่าทองทัดคือขนมไทยเป็นขนมไทยที่มงคลมากๆ
เอาตรงๆนะเมื่อกี้ที่คุณพูดมาเนี่ยผมนึกว่ามันไม่ใช่ขนมมันมันนึกว่าเครื่องดนตรีอ่ะ
ทองทัดเหรอ
ยินว่ากองทัดยินว่ากองทัด
เพราะฉะนั้นทีมนี้นะครับถูกต้องและชนะไปนะครับผู้ชนะในเกมเกมนี้นะครับเชิญรับกาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มเอาออกมาให้เขาหมดนี่เชิญ และคุณนิชาจะได้กาแฟอาราบัสทั้งหมดนี้กลับบ้าน คุณเอ่อคุณหนิงก็ได้เหมือนกันนะครับคุณหนิงครับเชิญตรงกลางเลยครับ
ค่ะ
เอาละขอแสดงความยินดีด้วยนะครับตอนนี้ทีมของคุณหนิงเนี่ยถึงแม้ว่าเกมนี้จะแพ้ไปนะแต่คะแนนก็ยังนำอยู่เยอะมากหกสิบหกต่อสามสิบแปดช่วงหน้าไปฟังเพลงคลายเครียดกันนะครับแล้วออกลีลาใบ้ให้เต็มที่เลยเพราะเป็นเกมสุดท้ายแล้วเกมนี้ข้อละห้าคะแนนเกมเพลงฮิตปิดหู
ค่ะสำหรับเกมนี้นะคะตบติดตอบค่ะต้องยกความดีความชอบให้กับลูกทีมหนิงเลยโดยเฉพาะพี่บอมทุ่มเทมากจนแบบเลือดสาดกันเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าสุดท้ายหนิงก็ทำได้ไม่ดีนะคะเกมนี้ก็เลยได้แพ้ไปเกมหน้าห้าคะแนนค่ะหนิงจะกวาดคะแนนให้ได้เต็มที่เลยค่ะเพื่อเข้ารอบแจ็คพอตค่ะ